เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับสารจากผู้พัฒนามาแล้วเพื่อนๆนะ อัปเดตที่กำลังจะมาในวันที่ 30 นะครับ เป็นวันพฤหัสนี้นะครับผมว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผมอ่ะอันดับแรกนะครับก็ มาถึงในเรื่องของการอัปเดตนะครับอัศวินคนใหม่นะฮะในวันที่ 30 เนาะก็จะเป็น คิริเอลนะครับโอ้โหคิริเอลนะผมบอกเลยว่าผมชอบมันตั้งแต่ภาคที่แล้วนะภาคหนึ่งเลยนะครับ คิริเอลแห่งคณะปฏิวัติลูมินัสนะครับนี่คิริเอลก็จะเป็นพี่น้องแท้ๆกับบาริต้าเนาะ อัศวินที่ปรากฏตัวก่อนหน้านี้นะครับโดยเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยในอดีตนะครับทำให้ทั้งสองเนี่ยนะครับเลือกกันเดินคนละเส้นทางนะฮะนี่น้องคิริเอลนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเรียกว่า นะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่โมเดลสวยแล้วก็ skill เก่งนะฮะยิ่งมาใน patch นี้นะครับ skill นี่คือแบบโอ้โหสุดจัดเลยฮะประหลัดบอกนะครับอ่ะนี่นะครับคือเรื่องราวนะของพี่น้อง คู่นี้จะเป็นอย่างไรนะครับในคณะปฏิวัติลูมินัสนะครับเป็นกลุ่มแบบไหนนะเราเตรียมตัวไว้นะครับกิจกรรมเนื้อเรื่องนะเพื่อนๆนะก็จะมีกิจกรรมเนื้อเรื่องเข้ามานะครับ และนะครับไพ่หลักของทีมเวทนะคิริเอลนะครับคิริเอลเป็นอัศวินสายเวทนะครับที่ระหว่างการต่อสู้จะขจัด debuff ทั้งหมดนะครับที่ปรับใช้กับตนเอง และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอย่างรุนแรงนะครับตามจำนวน debuff ที่ถูกขจัดออกนะครับ จึงสามารถสวมบทบาท dealer นะครับที่เรียกว่า เป็นตัวแปรที่จะพลิกสถานการณ์ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเธอยังมอบ buff ที่มีประโยชน์ให้กับพันธมิตร ทั้งหมดตลอดเวลาด้วยนะครับ คาดว่าจะเป็นตัวหลักในการจัดทีมเวทนะครับก็รอติดตามกันนะว่า skill น้องจะเป็นยังไงนะครับ มาใบ้แบบนี้มาบอกแบบนี้นะครับ ตอนนี้ทีมเวทเราเนี่ยทีมหลักๆก็จะมีอะไรล่ะ มีเมลคีมียอนทีนะครับ แล้วถ้าได้คิริเอลมาเสริมอีกและยังเป็นตัวหลักในทีมเวทอีก นะครับ ใครที่ ยังเรียกว่าเฮ้ยอาจจะหอยังไม่ผ่านหรือว่าดันฝันร้ายไกลๆยังไม่ผ่านเนี่ย ถ้าคุณได้คิริเอลมาเนี่ยนะผมว่าดีมากนะ เพราะว่ายังสามารถกระจัด นะครับในส่วนของ debuff ให้ได้ด้วยเนาะและก็นะครับ debuff ที่ขจัดออกเนี่ยจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นด้วยนะครับอ่ะก็คิดว่าเป็นตัวที่ ยังไงยังไงก็ต้องมีนะต้องเปิดหาแน่นอนนะครับ แต่ว่าเราจะทำ C เท่าไหร่กัน C 0 C 2 C 4 หรือ C 6นะครับ เดี๋ยวอันนี้รอดู skill อีกทีหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของการอัพ C อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากเลยทุกคนนะในเรื่องของการปรับอัศวินบางส่วนนะครับ เรามีแผนที่จะปรับอัศวินที่มีอัตราใช้งาน บาง meta ต่ำนะครับเนาะหรือประสิทธิภาพยังไม่สมบูรณ์พอนะครับ โดยอ้างอิงจาก feedback ของผู้เล่นนะครับ ก็ หลายๆคนนั่นแหละที่ถามกันพี่ตัวนี้นะครับเอาไปแลกดีไหม3แลก1อะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยพิจารณานะอัศวินนะครับก็จะมี คริสเอสนะฮะสไปแล้วก็ออลลี่แล้วก็พยัคฆ์เมคานะครับโดยอัศวินเหล่านี้ที่มีขอบเขตในการใช้งานที่จำกัดมากนะครับหรือบางตัวเนี่ยนะครับบาง content เนี่ยนะครับหรือการจัดทีมเนาะก็เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับอย่างไรก็ตาม หน้าที่นะครับและ concept ในการต่อสู้ของอัศวินเนาะจะมีความแตกต่างกันนะครับภาคนี้ก็เน้นให้เราปั้นอัศวินที่หลากหลายแล้วก็ใช้ตัวที่เยอะขึ้นนะครับเนาะดังนั้นเนี่ยการปรับ balance นะจึงจำเป็นนะครับต้องใช้เวลาแล้วก็การทดสอบโดยละเอียดโดยครั้งนี้นะครับจะปรับคลิกก่อนเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ครับเพราะพี่คริสของเราเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่า เป็นตัวหลักของเดทที่แบบว่าตีได้ทั้ง3 skill นะครับแต่พอใช้งานตีไม่ค่อยติด <laughs> แล้วก็ตัวบางด้วยนะฮะตายค่อนข้างง่ายเนาะคิดนะครับเขาบอกว่าถูกออกแบบให้เป็นอัศวินที่มีความสำคัญในทีม meta ของทีมเดทนะครับ แต่นะฮะเนื่องจากความสามารถนะครับในการเอาตัวรอดเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับจึงไม่สามารถอยู่ในสนามรบได้นานนักจึงกลายเป็นจุดอ่อนนะครับที่ยิ่งใหญ่ของเขานะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะปรับนะฮะทิศทางของเขาเนี่ยให้เอาตัวรอดได้ดียิ่งขึ้นนะครับและเพื่อความอยู่รอดในสนามจะเป็นเวลานานนะโดยคงจุดแข็งของ mechanic เดทเอาไว้นะครับพร้อมปรับให้ทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ <laughs> ว่าปรับแล้วเนี่ย พี่คิดเก่งแล้วนะในหอปราสาทคิดวันอาทิตย์จะปรับจะเก่งตามใช่ไหมก็น่าจะเหมือนกันแหละนะครับ skill เนาะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงว่า จะมีผลจากการตีปราสาทขนาดไหนแต่โดยส่วนรวมถ้าปรับมาก็ดีครับเพราะว่าเดทเนี่ย ผมลองไปไต่ด่านเนี่ย ไอ้ skill 5เป้าพี่เคนไม่ค่อยจะติดเลยนะไอ้ skill บนนะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยขอติดสัก2ตัว3ตัวได้ไหมในการสาดต่อรอบเนี่ยอาจจะให้การันตีมาหรือ skill ล่างติดชัวร์ๆอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับแล้วเขาบอกนะว่าสำหรับการนะครับในเรื่องของอัปเดตนะรายละเอียด patch ที่เกี่ยวกับค่า skill ต่างๆเราจะแจ้งให้ทราบผ่านประกาศภายหลังนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราจะจัดการ pick up ของคริสนะครับเป็นการต้อนรับ balance patch นะครับก็แน่นอนว่าถ้าปรับพี่คริสเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็จะมี balance patch และมีตู้นะครับ pick up ของพี่คริสมาให้เราได้สุ่มกันนะครับแล้วก็นะครับ ดังนั้นเนี่ยหากท่านใดกำลังจะพิจารณาเรื่องนะพัฒนาคริสอยู่นะครับอย่าลืมตรวจสอบกันด้วยนะครับและในอนาคตเนี่ยจะจัด pick up rerun นะผ่านการโหวตนะครับของผู้เล่นด้วยหวังว่า จะติดตามกันเยอะๆนะฮะเดี๋ยวรอดูเนาะแล้วก็นะครับต่อมาเป็น costume เพื่อต้อนรับนะครับฮาโลวีนนะในวันที่31ตุลานี้นะครับเราได้จัดเตรียม costume นะครับที่มีกลิ่นอายฮาโลวีนรวมถึง costume ทั่วไปไว้ทั้งหมด8ชุดด้วยกันนะครับ costume ฮาโลวีนทั้งหมดนะครับ4ชุดเนาะยอดนิยมนะครับได้รับความ รับความรักนะอย่างล้นหลามนะครับในภาคต้นฉบับแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับใน Seven Knights Re:BIRTH นอกจากนี้นะครับยังมีนะ costume สีสันเหล่าอัศวินนะครับอดีต Seven Knights 3ชุดนะครับก็คือ O7K นั่นเองนะครับโดยจะให้บรรยากาศที่แตกต่างกันผ่านธีมนะครับ สีสันที่หลากหลายนะแล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็นในเรื่องของ costume นะครับ ที่มีพื้นฐานจากในเรื่องของใครนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันแรกเนาะ อันแรกคือแม่มดนะครับทิ้งระเบิดลูลี่อันนี้ก็คือมาวันที่30นะทุกคนนะสวยไหม นี่เรียกว่าน่ารักเลยนะครับแม่มดนะเอ้ยดูดีดูดีนะ แล้วก็โคอี้ครับผมนะอันนี้ก็เวลานะครับอาหารของแม่มดนะครับโคอี้นี่ไม่ costume นะครับและนะครับนี่ ดาบนอกนะฮะ ดาบนอกรีดนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโรซี่นะโรซี่ก็จะมาเป็นคอร์สนี้เลยนะครับ วันที่ 30 นะ แล้วก็จะมีนะครับ โอ้โหปีกทมินจูริครับผมจูริสวยมากฮะ เรียกว่ายังคงความ อยู่นะ ก็ เรียกว่านะครับ น่าจัดมากทุกคนนะ แล้วก็จะมีในเรื่องของเปลวนะครับ เพลิงสีน้ำเงินพายนะพายก็จะเป็นตัวสีแดงแล้วรอบนี้ก็จะมาเป็นพายสีน้ำเงินนะครับคอร์สเพื่อนๆชอบอันไหนบ้าง O7K ผมชอบจูริแหละเพราะผมมีไง ส่วนโรซี่ผมไม่มีไงแต่โรซี่ก็สวยนะครับจูรินี่สวยจัดเลยนะไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับ แล้วก็พายผมมองว่า ก็ต้องเตรียมแล้วแหละนะ2ตัวนี้นะครับแล้วก็มีนะครับผู้ ท้าชิงคลายนะครับใครก็จะมาด้วยพี่คลายนี่ครับวันที่30ตุลาเหมือนกันนะครับ และ นะครับยังไม่หมดนะยังมีนะครับระดับนี่โซฮันเตอร์พีดัมนะวันที่6พฤศจิกายนนะครับ ก็จะเป็นธนูเนาะนะฮะแบบนี้อุ้ยพีดัมเท่มากทุกคนนะ ผมฟ้ามาเลยแล้วก็มีนะครับ เดซี่นะฮะน่าเอาน้องไปปามังกรซะเหลือเกินนะไม่ใช่มังกรนี่เอาน้องไปปาลูกวัวซะเหลือเกินนะครับอัพมาวันที่6เหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่า นะ สวยครับสวยสวยจริงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ skill นะครับ ก็มี skill ให้เราได้ดูด้วยเนาะนะครับนี่ก็จะมีในเรื่องของนี่ฮะโอ้โหแต่ละตัวครับ นี่ฮะนี่ skin นะครับแบบนี้เดี๋ยวเกมเข้ามาก็ดูกันอีกทีนึงนะครับอันนี้เป็น skin สั้นๆนะใน dev note นะครับนี่โอ้โหพี่ดำเทพทุกคน โอ้โหพี่ดำสีสันสดใสนี่นะเราดูเดซี่ครับ สวยงามนะฮะ อันนี้พายครับผมพายสีน้ำเงินอุ้ยสวยฮะแค่การสะบัดธงก็สวยแล้วครับผม อันนี้โรซี่อันนี้อยากได้เหมือนกันนะ นี่ฮะ แล้วก็นะครับ จูริฮะโอ้โหจูรินี่คือ นี่ขายครับผมมีขายมาอย่างเท่เลยโอ้โหราคาC6ผม ต้องมีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไว้คอยดูกันเต็มๆแล้วกันเนาะนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นไอเทมใหม่นะหินขัดเงานะครับอันนี้บอกเลยว่า สุดจัดมากนะใครที่เคยเล่นเกม Summoners War มาคุณนึกถึงอะไรไหมสามหัวที่เราไปฟาร์มหินเสริมกันนะครับสมมุติว่าเราได้ rune ที่ stat นะครับ17อย่างเงี้ยแล้วสามารถเสริมไปได้อีกนะครับค่า attack อีก6เงี้ยก็จะกลายเป็น23อันนี้ก็คือหลักการเดียวกันเลยนะก็จะเป็นเรื่องหินขัดเงานะครับในการอัปเดตครั้งนี้อ่ะเขาจะเพิ่มหินขัดเงามานะครับเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาอุปกรณ์ข้อดีก็คือนะครับอุปกรณ์ของเราเนี่ย มันจะ stat สวยขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าสามารถเสริมออฟได้อีกเนาะหินขัดเงาเป็นไอเทมพิเศษที่สามารถอัปเกรดนะครับออฟย่อยแต่ละอุปกรณ์นะเพิ่มได้1ครั้งนะครับ ก็เราสามารถเพิ่มได้นะว่าจะเพิ่มอะไรนั่นจาก1ชิ้นนะครับโดยนะครับถือปัจจัยที่ช่วยการพัฒนานะครับอุปกรณ์นะครับเดิมขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง สิ่งนี้นะครับเนี่ยจะช่วยให้เซตค่าความสามารถของอัศวินนะครับดียิ่งขึ้นเนาะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้นะครับโครงสร้างพื้นฐานของหินขัดเงาคือเป้าหมายที่ปรับใช้นะครับออฟย่อยนะครับ เนาะออฟย่อยนะครับวิธีปรับใช้คือเพิ่มค่านะครับเนาะแต่ละออฟเนี่ยขึ้น จากเดิม1ครั้งนะครับแล้วก็ประเภทนะครับหินขัดเงาจะแบ่งออกเป็นตามเซตอุปกรณ์นะครับประเภทที่เป็น ออฟย่อยหินขัดเงา ได้แก่นะครับทั่วไปเนาะระดับสูงหายากและตำนานนะครับอันนี้จะไม่สามารถเสริมในส่วนของเข้าเป้าแล้วก็ต้านทานได้นะครับอันนี้ก็จะมีเห็นไหมว่า นี่จากคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ก็คือของเราเนี่ย drop มา2 orb ถูกไหมแต่เราอยากเพิ่มนะเพื่อนๆนะ เราอยากเพิ่มครับสมมติผมอยากเพิ่ม crit rate เนี่ย crit rate นะถ้าแบบเป็นสีเนี่ย นะครับเขาก็จะให้ดูนะไล่ไปเนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มตั้งแต่เนี่ยเห็นไหมสีส้มก็จะเป็น3-6นะเสริมไปปุ๊บนะครับเราก็จะได้เป็นนี่4บวก6นะครับก็จะประมาณนี้ก็เรียกว่าเสริมขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูในเรื่องของ ออฟกันนะครับในเรื่องของหินเนี่ยก็จะมีทั่วไปนะระดับสูงทั่วไปนี่ก็คือสีฟ้าเนาะ ใช่ไหมสีเอ๊ะก่อนนะทั่วไปน่าจะเป็นขาวนะนะขาว ฟ้าม่วงตำนานนะประมาณนี้เนาะขาวฟ้าม่วงแล้วก็ส้มนะครับ นี่ก็ถ้าสมมุติว่า crit rate นะ critical rate นะถ้าหินขาวเนี่ยนะทั่วไปก็เสริมได้แค่1-2นะครับสมมติ crit rate เรา12เนี่ย ก็เสริมได้เท่านี้เนาะถ้าเป็นระดับสูงก็1-3นะครับจะเป็นการสุ่มนะหายากเนี่ย2-4นะครับระดับตำนานเนี่ยเสริมได้ถึง6อย่างเช่น crit rate ผม15อย่างเงี้ยเพราะผมเสริมลงตำนาน6เนี่ย ก็จะกลายเป็น21นะครับทำให้บางตัวละครเนี่ยที่ทำ crit rate ยากๆนะครับ ก็ทำ crit rate 100ได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็จะมีค่าตารางเนาะ ในเรื่องของการเสริมอันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีพลังป้องกันนะครับ ก็ ตำนานเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะผมว่าสีฟ้ากับสีม่วงพอหาได้อยู่นะครับ เนี่ยเสริมได้สีก็เยอะแล้วนะนะ stat ก็ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เขามาดูนะครับในเรื่องของช่องทางการได้รับหินขัดเงาเนาะก็จะ drop นะครับ ใน raid ชั้น 11-15 ด้วยนะสามารถรับหินขัดเงาได้นะครับตาม อัตราในปริมาณน้อยนะครับนี่ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีนะครับWorld Raid ในอนาคตนะครับผมเนี่ยช่องทางหลักนะครับก่อนไปดูตรงนี้ขอพูดถึงตรงนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ฟาร์มชั้น10ได้นะครับคุณจะต้องพัฒนานะครับตัว ทีมของคุณตัวของคุณให้พัฒนาฟาร์มชั้น 11-15 ได้แล้วนะ เราจะนะครับได้มา40วันแล้วเราจะไม่หยุดกันที่10ชั้น10นะครับเราจะต้องไปถึง15เพราะว่ามันจะได้หินขัดเงาตรงนี้ครับ อันนี้คือสำคัญมากๆทำให้ไอดีเติบโตนะครับได้ไวเลย แล้วก็นะครับ World Raid ในอนาคตเนี่ยช่องทางการได้รับหินขัดเงาเนาะสามารถรับได้อัตรา 100% นะครับก็เรากำลัง เรียกว่านะครับเตรียมหินขัดเงาเพื่อสามารถใช้เป็นตัวเลือกในการพัฒนาอัศวินได้อย่างแม่นยำนะโดยให้เกิดช่องว่างระหว่างความแตกต่างนะครับ โดยไม่เกิดช่องว่างระดับความแตกต่างมากจนเกินไปนะอีกทั้งยังเพิ่มความสนุกในการวางแผนและก็กลยุทธ์ด้วยนะครับแล้วก็มีระบบเลิกใช้ งานอุปกรณ์นะครับก็จะมีในการจัดทีมนะอัศวินนะครับมีกลยุทธ์รวมถึงการจัดอุปกรณ์นะครับเป็นปัจจัยหลักนะที่ส่งผลต่อการต่อสู้อย่างมากนะครับแต่ถึงขั้นนั้นนะ ในเรื่องของระบบนะครับอำนวยความสะดวกในการจัดอุปกรณ์ยังไม่สมบูรณ์พอนะทำให้ผู้เล่นหลายคนเนี่ยประสบความลำบากในการขายแล้วก็จัดการอุปกรณ์นะครับซึ่งเราต้องขออภัยเป็นอย่างสูงดังนั้นเนี่ยเราจึงนำระบบนะฮะเลิกใช้งานมาเข้ามานะครับเพื่อให้ท่านสามารถขายอุปกรณ์ได้อย่างง่ายนะและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็จะมีระบบอยู่นะครับสามารถตรวจสอบได้ นี่ฮะก็คือสามารถที่แบบว่าดูชิ้นนี้อยู่ไม่สวยนะก็กดขายจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เรียกเพิ่มเข้ามาให้เนาะนะครับนี่แล้วก็จะมีขายจากตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่บันทึกนะเป็นเป้าหมายเลือกใช้นะครับสามารถขายได้ในคลิกเดียวเลยนะครับผมอันนี้คือแจ่มเลยเดี๋ยวตรงนี้เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้ทีแล้วกันเนาะในเรื่องของการขายอุปกรณ์เนี่ยเพราะว่าทุกวันนี้ผมฟาร์มผมก็ขายทุกวันเลยฮะเพราะว่า ส่วนใหญ่เครื่องป้องกันจะเต็มก่อนนะอุปกรณ์ไม่ค่อยเต็มหรอกนะอาวุธไม่ค่อยเต็มเครื่องป้องกันนี่คือเต็มง่ายมากนะครับ ต่อมานะครับเพิ่มฟังก์ชันในส่วนของการเสริมประดับนะฮะนี่เราสามารถนะครับ ที่จะแยกประดับเสริมนะที่ถูกมอบไว้ในเครื่องประดับนะครับและกู้คืน ในสถานะ ก่อนเสริมพลังได้นะครับอันนี้ก็จะเปิดเพิ่มขึ้นมาให้นะครับผม ไอตัวประดับ4ดาวไม่ค่อยได้อะไรหรอกไอ5ดาว6ดาวนี่แหละนะครับแตกบ่อยมากนะครับก็จะมีน้ำยาสกัดนะฮะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีเลย นะแล้วก็นะครับกระดานหมากรุกเซน่านะครับก็จะมีการอัปเดตครั้งนี้ก็จะเพิ่มคางูระ เอมิเลียคายแล้วก็อากิล่าเนี่ยนะครับลงในกระดานหมากรุกเซน่าด้วยเนาะนะครับใครดีอุ้ยพี่คายผม C5 อยู่พี่คายผม C4 อยู่ทันไหมเนี่ยเพิ่มลงกระดานมาแล้วนะครับโอกาสที่คุณจะได้คาย C6 ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมนี่ก็เพิ่มเข้ากระดานแล้วเนาะแล้วก็นะครับ เราได้พิจารณานะเพิ่มอัศวินนะครับหมากรุกเซน่า ทันทีด้วยเช่นกันเนื่องจากกระดานเนี่ยจะ reset ทุกวันที่จะ reset ทุก 28 วันนะครับดังนั้นเนี่ยอัศวินคนใหม่ จะไม่ปรากฏนะครับ ผู้เล่นที่ได้รับอัศวินก่อนการ reset นะครับก็เพื่อความเท่าเทียมเนาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของเพิ่มฟังก์ชันนะครับอัศวินใน UI จัดการอุปกรณ์ครับผมนี่ก็ เรียกว่าเพิ่มนะครับความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะนี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม นะทำค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาครับผมว่ามีกิจกรรมฮาโลวีนนะครับเตรียมกิจกรรมสุดพิเศษต้อนรับฮาโลวีน นะครับเราจะมอบรางวัลต่างๆเนาะรวมถึงตะกร้าฟักทองจำนวนมากนะครับผ่านการเช็คชื่อและก็ mission คะแนนนะครับ ซึ่งตะกร้าฟักทองเนี่ยเป็น item ใช้งานนะครับเมื่อใช้ จะสามารถรับตั๋วนะครับเรียกอัศวินสัตว์เลี้ยงแล้วก็กุญแจแล้วก็ทองได้เนาะนะครับก็จะคล้ายๆกับ กล่องเสี้ยวพระจันทร์รอบที่แล้วแต่ว่ากล่องเสี้ยวพระจันทร์รอบที่แล้วมันมีตั๋ว 7K ไงรอบนี้ก็จะเป็นตั๋วเรียกอัศวินสัตว์เลี้ยงแล้วก็กุญแจแล้วก็ทองนะครับ อีกยังมี pass ด้วยนะเทศกาลฟักทองนะครับที่สามารถใช้ ruby นะครับซื้อเพื่อดำเนินการได้ด้วยโอ้ใครสายฟรีเนี่ยก็เรียกว่าเก็บ ruby ไว้เลยโดยจะสามารถรับ costume นะครับเวลาของแม่มดนะโคอี้ระดับหายากได้ด้วยนะครับนี่ นะครับก็จะมี pass แบบนี้มาให้เนาะนี่ฮะก็ใช้แต่เขาไม่บอกนะว่า ในการซื้อเนี่ยใช้เพชรเท่าไหร่นะครับในการซื้อนี่ก็จะมีโบนัสด้วยถ้าเกิดซื้ออันที่แพงกว่าคุณก็จะได้โคอี้ตรงนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังเปลี่ยนหน้าล็อบบี้ครับให้เป็นคอนเซ็ปต์ฮาโลวีนด้วยครับผมนี่นะฮะคอนเซ็ปต์ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนนะนี่นะ ก็จะเป็นฮาโลวีนครับมืดตึบนะโอ้แล้วก็สวยด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตเลยไหม ตรงนี้ฮะเฮ้นะมีอีเวนต์แม็กแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็นะครับการจัดอันดับ สงครามชิงปราสาทนะครับนี่นะฮะก็จะมีอัปเดตแล้วก็มี spoil การอัปเดตในอนาคตด้วยนะเรื่องของการ เรียกสัตว์เลี้ยงนะครับปรารถนาแล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่นะการขยายศักยภาพด้วยนะครับนี่ อันนี้ก็จะปล่อยเป็นการ spoil นะแล้วก็หอคอยไม่สิ้นสุดนะครับแล้วก็การ balance patch นะ หอคอยเนี่ยนะครับปกติตอนเนี้ยถ้าใครไต่หอคอยไม่สิ้นสุดอ่ะจะจบที่250เขาเพิ่มมาให้เป็น300นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็มีนะครับ arena แล้วก็ arena ระดับสูงนะครับแล้วก็ World Raid เนาะนะครับ arena ระดับสูงเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการนะครับเอาทุกเซิร์ฟเวอร์มารวมกันแล้วก็ มาตีกันนะฮะตอนนี้ก็คือ arena เนี่ยเขาจะแยกเซิร์ฟอยู่นะแต่อันนี้เป็น arena ระดับสูงเนี่ยก็เรียกว่า จะนะครับนำผู้เล่นทุกเซิร์ฟเวอร์มารวมกันแล้วก็ประลองกันนะใครจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดตัวจริงนะครับโอ้โห เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าใครจะเป็นสุดยอดนะฮะแล้วก็ยิ่งพิเศษไปกว่านั้นเนี่ยจะมอบ frame พิเศษนะเป็นรางวัลนะครับซึ่งมีความแตกต่างจาก ruby นะเป็นไอเทมหลักนะครับของ ไอเทมการเงินหลักโดยสิ้นเชิงนะทุกคนนะนี่ก็จะมีประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ World Raid นะครับอันนี้ก็จะเป็น Leonid at Tria นะครับแล้วก็ คาริสตานะปรากฏตัวนะครับก็จะมีให้เราได้ไปลงดันกันนะครับผมเนาะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สรุปก็มีในเรื่องของกิลนะครับอันนี้การอัปเดตด้วยเนาะ การอัปเดตนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากนะฮะ กิลเพิ่มฟังก์ชันนะครับที่เกี่ยวกับหัวกิลอันนี้คือดีเลยแล้วก็ฟังก์ชันเกี่ยวกับ บันทึกทีมนะครับป้องกันนะแยกในสงครามกิลนะครับแล้วก็สถานะการเข้าร่วมเนาะกลุ่มนักเดินทางจุตินะครับโหมดฝึกนะสงคราม arena World Arena สงครามกิลแล้วก็ arena นะขออภัยนะฮะแล้วก็ซื้อทองนะฮะในร้านค้าพร้อมกันขยายจำนวน preset อันนี้ดีฮะของเซตเวทผมเต็มไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ขยายจาก15เป็น30แล้วก็บันทึกอุปกรณ์ในแต่ละคอนเทนต์นะครับแล้วก็ยกเลิกระหว่างการ ดำเนินการอัตโนมัติตรวจสอบอีกครั้งนะครับและที่สำคัญเนี่ยข้อ9ครับเล่นต่อสู้ซ้ำ2คอนเทนต์นะครับผจญภัยได้ด้วยคุณผจญภัยได้คุณฟาร์ม raid ไปพร้อมกันได้ครับผมนะ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วตรงนี้เราจะเอาเพชรมาจากไหนล่ะ <laughs> ถ้ามันเต็มถูกไหมมันเล่นพร้อมกัน2อันนี้เพชรก็ไหลอยู่เหมือนกันนะ และที่สำคัญครับเพื่อนๆนะยังไม่หมดนะครับจะมี costume ในตำนานของยอนฮีแล้วก็การเรียก pick up นะครับก็ใครที่ รอไทโอยังไม่มานะยอนฮีมาก่อนนะเป็นไอดอลยอนฮีนะเพื่อนๆนะซึ่ง ถ้าเกลือสุดๆเหมาตู้ก็น่าจะอยู่ที่ 33,000 บี้โดยประมาณนะคอร์สนี้นะครับก็เตรียมบี้กันไว้ด้วยนะครับผม นี่ฮะแล้วก็นะเรากำลังเตรียมคอนเซปต์นะครับ costume คุณภาพสูงนะครับ เพิ่มเข้ามาเนาะโดยเฉพาะตัวยอนฮีและยังปล่อย OST ทีมที่เข้ากับ ไอดอลยอนฮีด้วยนะเพื่อนๆนะนี่ฮะรอติดตามกันได้เลยนะโอ้โหสวยจัดเลยนะ แล้วก็ยังมีภาพนะครับต้อนรับครึ่งปีกันด้วย เยอะมากนะครับนี่อัศวินอยู่ในภาพคือใครกันนะครับแล้วก็จะมีในการแจกเนาะเอมิเลียสีดาวแล้วกล่องกุญแจด้วยนะครับใครที่ เข้าเกมเนี่ยคุณก็จะได้นะ ในส่วนของ กุญแจนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเข้ามาแล้วนะครับผมรับให้ดูเนาะนี่เอมิเลียนะครับแล้วกล่องกุญแจ ก็ดีมากๆเลยนะเกมอัปเดตมาซูเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้วจ้าแจกฟรีเลยจ้า โอ้โหทุกคน นะฮะก็แนะนำว่าเอมิเลียเนี่ยอย่าเอาไปแลกตัวอื่นนะมันได้ใช้นะครับ ปั้นเถอะผมก็ปั้นอยู่นี่ผมก็ปั้นอยู่แต่ผมยังไม่มีของให้ใส่นะตอนนี้ผม C1 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ C2 C2 ได้อะไรมา C2 ก็จะได้ในเรื่องของ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 6% ครับนี่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป้าหมายศัตรูที่มีพลังป้องกันที่สุด2คนนะครับเรียกว่าเป็นตัวที่ตีทีมถึก burst ทีมถึกได้ดีเพื่อนๆสามารถนะครับหาเอมิเลียได้ด้วยเพิ่มนะครับจากนี่ครับในร้านค้านะแล้วก็ กิวครับผมนี่จะมีแต้มให้อยู่นะสงครามกิวครับ 5,000 ที่ผมเก็บอยู่นะเดี๋ยวผมก็จะซื้อนะครับผมว่าจะทำ C6 แหละนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่เรียกว่าได้ใช้ใน guild war แน่นอนนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะทุกคนนะ ก็หวังว่านะครับเพื่อนๆน่าจะชื่นชอบกันโดยเฉพาะ ตัวใหม่อย่าง คิริเอลนะครับเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่ามี skill อะไรที่เด็ดบ้างเนาะนะครับแต่ว่า คิดว่าน่าจะต้องเปิดแหละเพราะเป็นตัวหลักในทีมเวทด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม